ไอน์สไตน์เคยบอกว่าดอกเบี้ยทบต้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก มันมีอานุภาพมากกว่าระเบิดปรมาณู การจัดการทางการเงินเป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องและระยะเวลายาว อย่าคิดว่าวันนี้ทำการจัดการทางการเงิน พรุ่งนี้จะเป็นเศรษฐี ถ้าเราสามารถยืนหยัดได้ ผลการจัดการทางการเงินจะค่อยๆเกิดขึ้นและชัดเจนยิ่งขึ้น วันนี้เรามาคุยกันว่าดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร ก่อนที่จะแชร์ว่าดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร ขอให้ทุกคนคิดก่อน ถ้ามีอาชีพหนึ่ง และมี2วิธีการจ่ายเงินเดือนให้คุณเลือก วิธีที่1คือจ่ายให้คุณวันละ 100,000 บาท ทั้งเดือนลงมาจะให้คุณ 3 ล้านบาท แล้ววิธีที่2ก็คือจ่ายเงินทุกวันเช่นเดียวกัน แต่ความแตกต่างคือวันแรกแค่จ่ายให้1สตางค์ แล้วเงินเดือนต่อไปจะเพิ่มเต็มเป็น2เท่าในวันก่อนหน้า ด้วยเหตุนี้คุณจะเลือกวิธีไหน บางคนอาจจะบอกว่าวันละ 100,000 และวันละ1สตางค์ ความแตกต่างใหญ่แบบนี้เลือกวันละ 100,000 จะมีแรงดึงดูดกว่าแน่นอน อย่างไรก็ตาม ถ้าคำนวณตามวิธีที่2 คุณจะพบกับความประหลาดใจว่าวันแรก 1 สตางค์ วันที่ 2 2 สตางค์ วันที่ 3 4 สตางค์ วันที่ 4 8 สตางค์ เมื่อถึงวันที่ 30 เงินตอบแทนนี้ได้สูงถึง 5,368,709.12 ใช่แล้วเงินจะเยอะขนาดนั้น นี่ก็คืออานุภาพของดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นก็คือเงินทำเงินกำไรทำกำไรไปภายในตัว รวมดอกเบี้ยและเงินต้นของงวดก่อน คำนวณเป็นเงินต้นของงวดถัดไป เช่น เงินต้นของงวดก่อนคือ 1,000 ดอกเบี้ยที่ได้รับเป็น 100 โดยผ่านทางดอกเบี้ยทบต้น เงินต้นของงวดนี้เป็น 1,100 หลังจากนี้ผมจะแชร์ปัจจัยที่กระทบดอกเบี้ยทบต้น 3 ข้อ ข้อที่ 1 การลงทุนและการจัดการทางการเงินควรลงมือให้เร็วที่สุด นำหน้า 1 ก้าวไปข้างหน้า 1 ก้าว สิ่งที่คำพังเพยพูดถึงคือ เหตุผลที่ทุกสิ่งต้องทำเนิ่นๆให้เร็วที่สุด ในนี้เราสามารถดูเด็กๆ2คนนี้ นัทกับฝน นัทมีพ่อที่รวย ตอนเด็กๆก็ปลูกฝังแนวคิดเรื่องการลงทุนและการจัดการทางการเงินให้กับเขา ดังนั้นนัทเริ่มลงทุนและการจัดการทางการเงินเมื่ออายุ 20 ฝากเงินอัตโนมัติ 500 จากบัญชีออมทรัพย์เข้าบัญชีกองทุนทุกเดือน สมมุติว่าอัตราผลตอบแทนต่อปีคือ 7% เมื่อถึงเกษียณอายุ 60 นัทยอดฝากเงินต้นทั้งหมด 240,000 ในเวลานั้นบัญชีกองทุนของนัทจะเติบโตขึ้นเป็น 1,310,000 แล้ว ส่วนฝนเองเธอมีพ่อที่ยากจน ตอนเด็กๆบอกให้ฝนว่าเป็นคนต้องรู้จักพอเพียง ดังนั้นฝนไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทางการเงิน จนถึงฝนอายุ 40 ถึงได้พบความสำคัญของการลงทุนและการจัดการทางการเงิน ฝนเรียนมาจากนัททุนทุกเดือนฝากเงินอัตโนมัติจากบัญชีออมทรัพย์เข้าบัญชีกองทุน แต่ฝนต้องฝากหนักขึ้นทุกเดือน 1,000 มากกว่าการฝากเงินทุกเดือนของนัทสมมุติว่าอัตราผลตอบแทนต่อปีคือ 7% เมื่อถึงเกษียณอายุ 60 ฝนยอดฝากเงินต้น 240,000 เหมือนกับนัทแต่ตอนนั้นบัญชีของฝนมีแค่ 720,000 มันน้อยกว่าบัญชีของนัด 790,000 จะเห็นได้ว่าเวลาเป็นยาเร่งของดอกเบี้ยทบต้น ในตอนแรกผลของดอกเบี้ยทบต้นไม่ค่อยชัดเจน แต่หลังจากเวลาผ่านไปนาน ก็จะมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ดังนั้นต้องเริ่มลงทุนและการจัดการทางการเงินตั้งแต่ตอนนี้ อย่ารู้สึกว่าเริ่มจากตอนนี้มันจะสายเกินไป ดูเหมือนว่าไม่มีความหวังแล้วและปล่อยเขาไปเถอะ ใช้ความคิดในเชิงว่าชักหัวเรือออกแล้วยังไงก็ถึงฝั่ง ถ้าไม่เริ่มจากตอนนี้ หลายปีผ่านไปถึงแม้คุณจะขึ้นเครื่องบินก็ไม่สามารถไล่ทันได้ ข้อที่ 2 เงินต้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จำนวนของเงินต้นเป็นจุดสำคัญ เงินต้นก็คือทุนแรกที่เราลงทุน ส่วนข้อกำหนดพื้นฐานของดอกเบี้ยทบต้นคือการแปลงดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงินต้นของการลงทุกรอบถัดไป หมายความว่าไม่ถอนดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยเพิ่มโดยเท่าตัว แต่ถ้าเงินต้นน้อยจนเกินไป มันยากที่จะทำเรื่องที่ใหญ่ให้สำเร็จ เว้นแต่ว่าบรรพบุรุษทิ้งเงินจำนวนมหาศาลไว้ให้เรา มิฉะนั้นเราต้องพึ่งความพยายามของตัวเอง อันที่จริงเราสามารถได้รับทองก้อนแรกโดยหลายวิธี อย่างเช่นทำงานพาร์ทไทม์และทำธุรกิจและอื่นๆ ข้อที่ 3 อัตราผลตอบแทนจากการลงทุน เราต้องให้เงินได้รับการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพโดยการลงทุนและการจัดการทางการเงิน ต้องใส่เงินในบัญชีที่เหมาะสมที่สุด เพื่อแลกเปลี่ยนผลตอบแทนที่สูงขึ้น ผมได้ใช้เครื่องมือการจัดการทางการเงินที่สมบูรณ์กว่านี้ ขอยกตัวอย่างกองทุนทรัสต์ ยกตัวอย่างทุนสำรองที่เราจะใช้ในระยะสั้น ควรใส่ในบัญชีกองทุนระยะสั้น กองทุนตลาดเงิน และกองทุนตราสารหนี้